นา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  กี่วันที่เรา ได้พบกัน ได้อยู่ข้างข้างหัวใจ กี่วัน ที่เราต้องไป ไปจากกัน แล้วจริงจริง ฉัน คงนั่งละเมอ ถึงกับเพ้อ ทุกคืนละมัง ในวันนี้ต้องจากกันไปแสนไกล เธอรู้สึก เหมือนฉันไหม เพื่อนจะอยู่ด้วยกันเสมอ ไม่มีวันจะจากไป แต่วันนี้ ถึงวันสุดท้าย เราจะไม่ลืมกัน ไม่ลืมไม่ทิ้งกัน จะคอยจดจำทุกสิ่ง ไม่ว่าเธอจะอยู่ แห่งหนใดก็ตามเพื่อนคนนี้จะเป็นกำลังใจ เพื่อนคนนี้จะเป็นกำลังใจ